เนื้อนมไข่เนื้อนมไข่ เขายัดมาตลอดเวลาเพราะว่า เขาผลิตโปรตีนไง เขาต้องเอาโปรตีนเข้ามาขาย เลี้ยงวัวผลิตวัว ก็ขายเนื้อวัวไงนั่นแหละครับ นะมันก็ต้องมันต้องอย่างนั้น มันถึงจะสอดคล้องกัน ระหว่าง demand supply โอเคนะครับ ทีนี้คนที่ไม่กินทีนี้ครับ ผมก็กลับว่าดีมากๆนะครับ ถามว่ากินพวกเนื้อเนื้อเนี่ยให้โทษหรือให้ประโยชน์ มันมีอีกนิดนึงนะฮะทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ห้าม ลองฟังเหตุผล ของ พระพุทธเจ้าที่ไม่ห้ามนะยุคสมัยนั้นไม่ทราบว่า คงจะบอกว่าเออ พระสงฆ์เป็นผู้ที่ อะไร อยู่ง่ายกินง่าย เขาสอนกันให้อยู่ง่ายกินง่าย อะไรก็ได้ชาวบ้านเอาอะไรมาให้ขบฉัน ก็กินหมด จะเป็นเนื้อหนังมังสารู้สึกจะเป็นพวกเนื้อเนี่ยจะห้ามอยู่กี่อย่าง ไม่ใช่สิบอย่างเลย มันเป็นเนื้อเสือเนื้อช้างเนื้อม้าเนี่ยเนี่ย สามไปแล้วนะ เนื้องู เนื้อหมาพวกนี้นะครับ ห้าไปแล้วนั่นนะ อีกสี่ห้าอย่างอะไรบ้างก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่ก็ห้ามกิน มันคงจะผิดอะไรผมก็ไม่ทราบหรอกครับตรงนั้นนะครับ เอานะ คนที่ไม่กินเนี่ยถือว่าดีมากเลยแหละครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ <coughs> ง่ายๆเลยวิธีคิดง่ายๆถ้าหากว่าเอามะม่วงลูกหนึ่ง ฟังดีนะครับ ไปวางอยู่กลางแจ้ง กับเนื้อสัตว์สัตว์อะไรก็ได้ นะไปวางไว้กลางแจ้งเหมือนกัน ถามว่า ทั้งมะม่วง แล้วก็เนื้อสัตว์ที่ว่านี้ มันจะเป็นเหยื่อ ของไอ้ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย อะไรที่มันจะเป็นเหยื่อไวที่สุด คำตอบน่าจะออกมาเนื้อเนาะ <laughs> เนื้อเนี่ย นะ เป็นเหยื่อของไอ้สัตว์ ตัวเล็กตัวน้อย นึกออกไหมครับ ที่เขาเรียกว่าเชื้อโรคเชื้อรานั่นนะครับ แมลงวันนั่นนะหนอนเหนินพวกนี้ เห็นไหมครับ ส่วนมะม่วงเนี่ย ก็น่าจะอยู่ได้ เอามะม่วงดิบ มะม่วงสุก เข้าไหม ถ้าหากว่ามะม่วงตัวแปร มะม่วงก็ฝานซะหนึ่งชิ้นออกไป เนื้อสัตว์ก็หั่นมาสักหนึ่งชิ้นเหมือนกันไปวางกลางแจ้ง ดูซิ ว่า จะถูกสัตว์ ตัวเล็กตัวน้อยเล่นงานก่อน เนื้อน่าจะไปก่อน ใช่ไหมครับเพราะ